สวัสดีพี่น้องปองปายผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ซอยเด็กน้อยกับผู้เฒ่านำได้กับพี่น้องได้แล้ว มื้อนี้มาพบมาพ้อกับพวกเขาไทบ้านนอกคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เราก็สิพาพี่น้องทุกคนไปเบิ่ง
คาเฟ่ค่ะเหลียงซานคาเฟ่จ้า
ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่อยู่อำเภอเขาค้อเด้อพี่น้องอยู่เทิงเขาโอ้ละสูงๆพุ่นๆๆๆเห็นบ่สูงๆๆๆนั่นๆเห็นว่านั่น นี่แหละนี่แหละหม่องนี้เราสิพากันไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพุ่นหม่องพุ่นอยู่สูงๆอยู่เด้ หาหม่องจอดรถแบบนี้นี่
ก็ย่างตากแดดไปวันที่นี่พี่น้อง
จอดรถแล้วก็ย่างรถก็หลายหลายคนก็หลายหลายคือกันแหละเอาไปหาหม่องซื้อบัตรซื้อหยังก่อนแล้วก่อนสิขึ้นเดี๋ยวเขาสิมีรถมารับพี่น้องเขาก็ไปซื้อบัตรซะก่อน บัตรละ100ครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถมารับก็ย่างนำก้นกันต่อยๆแล้วไปวันนี้ขึ้นมาฮอดก็สิเป็นเรื่องนี้ก็สิเป็น สไตล์คือจังญี่ปุ่นมีดอกซากุระนำพี่น้อง
ลมพัดเย็นเซ่
แล้วอากาศทั้งเด้งก็ลมเย็นจ้อยจ้อยอยู่แต่ว่าเสียแต่ว่ามันแดดโพด
ๆมันเย็นจ้อย
มันก็ย่างมาทางหน้าสิเห็นหม่องถ่ายรูปก็พี่น้องเป็นป้ายเขาเหลียงซานเอาถ่ายสักหน่อย อ้าวหลังจากถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นไปเบิ่งเทิง ก็ย่างนำก้นกันต่อยต่อยต่อยคือเก่าละ เห็นแต่ดากถ่ายก็ได้ ขึ้นไปก็มันสิมีอันนี้หยังก่อ หม่องแรกกาแฟ หม่องแรกมันสิมีอยู่สองหม่องหม่องแรกเด้บ่แม่นหม่องแรกหม่องแรกบ่แม่นหม่องแรกเนี่ยมันมีขนมขนมข้าวต้มขนมอิหยังเยอะแยะมากมาย เขาก็ใส่ตั๋วใบหนึ่งก็แลกกาแฟได้แก้วหนึ่งพูดเอามันพากันเฮ็ดหยังบุบาดที่นี่ ในวันนั้นก็ขึ้นมาพี่ได้วันทั้งเทิงมีได้วันนี้ ทั้งเทิงก็มีหม่องแรกแต่ว่าเป็นหม่องที่สองหม่องแรกหม่องที่สอง
อืม
บ่แม่นหม่องแรกหม่องแรกเป็นหม่องแรกหม่องที่สองแล้วเป็นอยู่น้ำตกน้ำตกอิหยังก็โอ้จัดได้ก็สุดยอดครับแต่ว่ามันมายามมื้อแลงคือสิคักพี่น้องแต่ว่ามายามมื้อเช้ายามมื้อแลงนี่ แดดร้อนๆโหดนะมันบ่มีหม่องสิอยู่บ่แม่นหยังดอก แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่คุ้ม ลมก็เย็นอยู่แต่ว่าแดดอยู่แต่ว่าลมเย็นก็พออันนั้นอยู่มันนี่มาฮอดหม่องนี้ก็จักเขาเอิ้นหยังแต่ว่าคืออย่างฮังนกนี่แหละ ก็เป็นหม่องถ่ายรูปชมวิวก็ธรรมดาละ
360 องศา
เบิ่งพุ่นน่ะเห็นเบิดสุหม่องสุบ่อนเห็นฮอดสิวบ่แม่นละ คนละอันคนละอันเบิ่งก็แจ้งไปได้ไปแล้วไปพุ่นน่ะจึงมีแต่ไม้ไผ่เปิดมาเป็นป่าหรือเบิ่งสูงเลย งามแต่ว่างามเลยพี่น้องเลยทั้งเทิงก็เป็นตามาอยู่ไปเอาซ้ำนี้ก่อนพากันเมือแล้วเมื่อยแล้ว